แต่พี่ว่าเขาเลี้ยงง่ายปะหนูอะ
ใช่ใช่มันไม่ดื้อด้วย
แล้วทำความสะอาดก็ง่าย
อืม
หนูนี่โหยเวลาทำความสะอาดต้องคอยระวัง ระวังกลัวมันจะกระโดดขึ้นมาเนาะ
ครับ
เราไปพวงทอม
ถ้ากระโดดขึ้นมาก็เสร็จ นี่ไม้สำหรับไว้ตีปากเขาเนี่ย
ฮะ
มันชอบกัดขอบบ่อนี่
อ๋อ
พอนั่นก็จะกัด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 
นี่แหละอันอยู่มาบนนอนตัวที่แบบนี้
อันใดงูอ่ะ
เออ
ตามหมดเลย
นอนควบควบควบ
มันมันมันขวดอยู่ดิงูน่ะ
อืม
นั่นก็อุ้มได้
ตัวนี้ทองครับตัวนี้
ยังยังไม่ท้อง
อ๋อ
อันนี้ลูกเขาอยู่นี่
ตัวนี้คือพร้อมผสมเลยไหมครับพวกนี้
ใช่ใช่
ถ้าถ้าแล้วมันจะแปลกที่ไหมครับถ้าผมย้ายมันนะ
จะแปลกที่ไหมมันก็
ถ้าถ้าไม่งั้นผมจะให้จะจะรบกวนให้พี่ผสมให้ก่อนเดี๋ยวผมเอาไปผสมให้เป็นอีก
ไม่ยากเลย
ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
ยังไม่ถึงอายุมันใช่ไหมหรือยังไง
อันนี้พร้อมแล้ว
ผมไม่ทันแล้ว
อันนี้เขาได้สิบเดือน อันนี้เขาได้สิบเอ็ดเดือนตัวผู้สิบเอ็ดเดือน
ครับอืมสองตัวนี้คือต้องเลี้ยงไปอีกสักพักนึงครับ
ใช่ใช่ใช่ต้องเลี้ยงไปอีกสักพักเพราะอันนี้เขาอันนั้นเขาหกเดือนอันนี้เขาห้าเดือน
ต้องเอาใจใส่